สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าเขียนบทเฉพาะกาลเอื้อประโยชน์ฝ่ายตุลาการ ท่านผู้ชมครับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ทั้งสองศาลนี้ ได้รับอานิสงส์จากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ที่มุ่งหมายให้ใช้กระบวนการตุลาการภิวัตน์ จัดการกับอดีตนายกรัฐมนตรีและบุคคลในเครือข่ายรวมทั้งคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด พร้อมทั้งจัดการกับปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเกิดขึ้นทั้งก่อนและหลังการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 เรื่อยมาดังต่อไปนี้ครับ ในประการที่ 1 ในขณะที่ผู้พิพากษาศาลฎีกามีอำนาจเพิ่มขึ้นในการวินิจฉัยชี้ขาดให้ใบแดงใบเหลืองและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาหลังจากที่ได้ประกาศผลแล้วนั้น ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งมีอำนาจมากอยู่แล้วก็มีอำนาจเพิ่มมากขึ้นไปอีกโดยการวินิจฉัยชี้ขาดว่า ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้ใด จงใจไม่แจ้งบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินหรือจงใจแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จซึ่งมีโทษต้องพ้นจากตำแหน่งและห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมือง 5 ปีอีกด้วย ในประการที่ 2 บทเฉพาะกาลมาตรา 306 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มีผลทำให้ผู้พิพากษาศาลฎีกาซึ่งมีอำนาจที่จะร่วมเป็นองค์คณะในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง รวมทั้งอาจมีหลายคนสามารถออกไปดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีวาระการดำรงตำแหน่งถึง 9 ปีโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิพากษาศาลฎีกาซึ่งครบเกษียณอายุตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นไปจะสามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาต่อไปจนกว่าจะอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ ซึ่งตรงนี้ก็หมายความว่าผู้พิพากษาศาลฎีกาทุกคนอาจถือเป็นหนี้บุญคุณที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งคณะรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 รวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังอยู่มิใช่น้อย เพราะจู่ๆก็มีบุญหล่นทับชนิดไม่คาดฝัน ได้เป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาต่อไปอีก 10 ปีหลังครบเกษียณอายุแทนที่จะต้องกลับไปเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลชั้นต้นตามบทบัญญัติของตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ที่บอกว่าบุญหล่นทับก็หมายความว่าคงจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในโลกนี้ ที่ข้าราชการคนหนึ่งซึ่งครบเกษียณอายุแล้วยังสามารถอยู่ในตำแหน่งเดิมตอนที่เกษียณและที่สำคัญรับเงินเดือนเท่าเดิมมีอำนาจเท่าเดิมต่อไปอีก10 ปีเต็มๆ ก็คงจะมีแต่ประเทศนี้เท่านั้นแหละครับที่ทำได้ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องของทั้งผลประโยชน์ขัดกันและผลประโยชน์ต่างตอบแทนอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญประโยชน์พิเศษที่ผู้พิพากษาศาลฎีกาได้รับจากผลงานการร่างรัฐธรรมนูญของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เคยเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาและเป็นปลัดกระทรวงยุติธรรมมาก่อนนั้น มิได้มีบัญญัติอยู่ในตัวบทของรัฐธรรมนูญ หากแต่แยกออกมาบัญญัติต่างหากเป็นพิเศษในบทเฉพาะกาลเหมือนเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่บุคคลระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ที่ได้ชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ทางกฎหมายท่านหนึ่ง ได้เห็นแล้วยังส่ายหัวพร้อมกับรำพึงดังๆว่านี่มันลักไก่กันชัดๆลึกๆแล้วท่านก็คงจะหมายความว่าการเขียนรัฐธรรมนูญแบบนี้มันผิดทั้งหลักนิติธรรมและหลักธรรมาภิบาล แต่ถ้าจะอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านก็ต้องพูดว่าเป็นการหมกเม็ดตบตาประชาชนนั่นเอง การหมกเม็ดที่ว่านี้คือในตัวบทของรัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างหนึ่งแต่ในบทเฉพาะกาลกลับไปเขียนไว้อีกอย่างหนึ่ง ที่ร้ายก็คือการใช้บทเฉพาะกาลเพื่อไปลบล้างบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเอง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าเขียนบทเฉพาะกาลเอื้อประโยชน์ฝ่ายตุลาการก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ